น้ำทะเลเวลาขึ้น ไปเยอะเนี่ยปูแป้นจะชุม สิ่งที่จะมากับน้ำขึ้นมีมาหลายอย่างก็มีเป็นกระพุน กระพุนเป็นปูแป้น เนี่ยหอยอย่างนั้นเลยเนี่ย หอยจุ๊บแจงเขายังไม่โต ถ้าโตเท่าไหร่ไปเนี่ย เนี่ยทางนั้นแหละ เกาะตามไม้ เป็นต้นไทรล้มอยู่หลังบ้าน อืม เนี่ยหอยอย่างนั้นแหละเนี่ย เนี่ยหอยอย่างนั้นเลย คลื่นซัดจะโดนโทรศัพท์ ถ้าไม่ขี้เกียจก็หากินแต่ทั้งวันทั้งคืน นี่เราทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน นอกจากวันหยุดวันเนี้ยอย่างวันเนี้ยวันหยุดเนี่ย ขวดขาวๆนี่เขาดักปู ยังไม่ได้เตรียมเหยื่อมาดักเลยต้องเป็นเศษปลาเศษหัวไก่ ขวดขาวๆขวดน้ำ ดื่มขาวๆนั้น ดักรอบแล้วก็โยนไป ก็จะลอยรอบก็จะติด รอบรอบก็จะลงไปนอนอยู่ดิน รอบก็ใช้เป็นรอบพับแบบนี้ ชาวบ้านใช้ดักปู ปูม้าปูเล ก็แบบนี้ จะมีคันล็อกเนี่ย คันล็อกอย่างเงี้ย ไว้ล็อกเกี่ยวล็อก พอเปิดก็ง้าง พอเสร็จปุ๊บก็ล็อก ปูก็จะเข้าทางนี้ เข้าแล้วออกไม่เป็นหรอก วิถี วิถีชาวเล อันนี้ยังใส่หล่นลงไปไม่ได้ดักอ่ะ นี่หล่นไปในบ่อ ยังไม่ได้เตรียมเหยื่อเดี๋ยวต้องเย็นนี้ก่อนเหยื่อก็ต้อง แบบหัวปลาเวลาเราทำปลาเราก็เอามาดัก ใส่รอบดัก ผลค่อยได้ นี่ในบ่อของตัวเองไม่ดักอ่ะ ดักก็มาดักข้างนอก ต้องเอาเรือเอาเรือลง เอาเรือลงก็ต้องสองคนนะทำคลิปแต่เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำทะเลเสร็จเลย อากาศกำลังดีก็แดดหน่อย พวกหาปลาก็เพลิน ไม่ใช่มืออาชีพก็ดักได้แค่ใช้ฟัง ขวดน้ำเป็นจุดเป็นจุดเห็นเปล่าไม่รู้เนี่ยเป็นจุดเป็นจุด ขวดน้ำ ก็ดักปู แต่ก่อนสะพานยาวไปนู่นไม้ไผ่แล้วเสาปูน มันผุพังคลื่นลมตีทุกปีทุกปี เอาลงทุนทำไป ไม่ไหวไม่ได้ทำอะไร พอดีเอามานั่งเล่นมาเดินเล่น ไม่ได้เตรียมเหยื่อไม่มีเหยื่อ ไม่มีเหยื่อเลยพาเพื่อนๆมา ดูน้ำทะเล อ่าโอเคคลิปนี้ก็ ขอพอแค่นี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิป ขอบคุณครับผม